ไม่ใช่แค่มายากลแต่ทุกอย่างมันเป็นความมหัศจรรย์ได้คือถ้ามีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์ลูกหรือแค่อะไรบางอย่างแล้วมันทำให้น้องมีความสุขอะฮะนั่นคือ magic เกิดได้ทุกที่แล้วไม่จำเป็นต้องอุปกรณ์
งอไหม อามาจุ๊บจีหนึ่ง คืออะไรที่ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตพอมันชอบปุ๊บเนี่ยมันจะรู้ไง
อืม
เด็กมันก็จะตาเบิกโพลงแล้วก็รู้สึกเอ้ย มีอันนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยมันเป็นการค่อยๆค้นพบอ่ะโอเค ใส่น้ำแล้ว แล้ว daddy จะไว้บนนี้นะถือไว้อย่างนี้จับจับข้างบนนี้โอเค daddy เทนะ เอาละ หมุนสองรอบ หมุนหนึ่ง นับหนึ่งถึงสามนะ daddy จะเทน้ำมานะนับหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย
ไหน
ก็เป็น trick ง่ายๆที่ที่เออเราทำให้คนอื่นได้แบบรู้สึกมีความสุขร่วมไปกับเราได้นะมันไม่ได้ยากมากจนแบบว่าการเรียนมายากลมันมันเป็นสิ่งที่ยากครับ มันได้สองมุมคือมุมมุมแรกก็คือเออเราเป็นเหมือนกับฮีโร่ของเขาอะ
อืม
ทำให้เขาเห็นแล้วก็เฮ้ยพ่อมีอะไรใหม่ๆมามีการละเล่นมาให้เราได้ร่วมสนุกแล้วในมุมของเขาเนี่ยก็เปิดการค้นหาตัวเองของเขานะครับ
อืม
บางทีเขาอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยการไปดูโชว์มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าพ่อมาเล่นให้ดูเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งมิติที่เป็นพ่อกับลูกมันก็มันก็ถ้าเกิดว่ามองในมุมธรรมดาเนี่ยมันก็จะธรรมดานะแต่พอมีอันนี้ใส่เข้าไปในพ่อเนี่ยปุ๊บหัวใจของลูกมันจะพองขึ้นมานิดนึงเขาเขินเขาก็เข้ามากอดเขารู้สึกสงสัยเขาก็จะมองหน้าพ่อมันอันนี้คือมัน eye contact มันทุกอย่างมันคือบริสุทธิ์หมด มันจะได้ตรงนี้อัตโนมัติ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมว่าผมว่าดีมาก